จริงๆมันในสังคมไทยเราหลีกเลี่ยงเรื่องนี้เลยนะแต่ว่าความตายมันยิ่งกว่านั้นอีกมันเป็นเลเวลแบบว่าสมมติว่าแบบนั่งกินข้าวกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเออแบบ
เหรอ เออพ่อพ่อจะตายเมื่อไหร่
เออ
<laughs> ก็ไม่ใช่
โดนชกกระตุ้มเลยถ้าพูดถึงเรื่องนี้จะเป็นลางไม่ดีไม่เป็นมงคลอัปมงคลอ่าเขาก็เลยไม่พูดกัน
อ่า อ่าใช่ใช่การมีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าวันที่เราแบบจะหลับตาหมดลมหายใจไปแล้วมันไม่มีอะไรติดค้างเนี่ย
อืม
คิดว่ามันคือการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในนิยามของเรา
คุ้มยังไง
เห็นโลกให้มากที่สุด
ในกล่องเครื่องมือที่ควรจะอยากสะสม ความทรงจำที่ชอบให้เยอะ
อืมอืมอืม
อืมซึ่งซึ่งสถานที่ก็เป็นส่วนหนึ่งแน่นอนแต่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้คนด้วย
อืม แปลว่าถ้าทั้งสามองค์ประกอบนี้อะเงินสิ่งที่อยากทำ
อ่า
แล้วก็สุขภาพถ้าทุกอย่างเนี่ยพร้อมเนี่ยอยู่พันปีแบบแวมไพร์ก็โอเคเงี้ยหรอ
ใช่ พันปีแม่งอาจจะนานไปหน่อยว่ะแต่ว่า
เวลาเขาเขาเขาพูดกับฮ่องเต้อะขอให้เจอ
ในทางทฤษฎีใช่ หมื่นปี
<laughs> แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อวยพรจริงๆแช่ง
แล้วคนที่อยู่ด้วยอยู่ด้วยหรือเปล่าอ่าใช่ใช่พบกับรายการแอปเท
อ๋ออันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
Dinner Talk ที่จะมาชวนคุยเรื่องราวย้อนวัยเด็กกันอีกครั้งในวันอาทิตย์นี้เวลา สองทุ่มที่ช่อง YouTube Mission to the Moon นะครับ